ยู เอ็น เผยกองทัพเมียนมาจำกัดส่งความช่วยเหลือพื้นที่แผ่นดินไหว เกิดความกังวลอย่างยิ่งในเวทีระหว่างประเทศ เมื่อทอมแอนดรูผู้รายงานพิเศษด้านสิทธิมนุษยชนในเมียนมาขององค์การสหประชาชาติ ยู เอ็น ได้เผยแพร่รายงานที่ชี้ให้เห็นถึงการค้าอาวุธระหว่างประเทศซึ่งมีส่วนสนับสนุนการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรงในเมียนมา รายงานดังกล่าวซึ่งมีชื่อว่าการค้าความตายพันล้านดอลลาร์เครือข่ายอาวุธระหว่างประเทศที่เปิดโอกาสให้มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนในเมียนมา ระบุว่ากองทัพเมียนมาได้นำเข้าอาวุธคิดเป็นมูลค่าอย่างน้อย หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ นับตั้งแต่ก่อรัฐประหารยึดอำนาจรัฐบาลพลเรือนในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด โดยอาวุธที่ถูกนำเข้าพบว่ามาจากหลากหลายแหล่ง ได้แก่รัสเซียจีนและบริษัทต่างๆในสิงคโปร์อินเดียและไทย ซึ่งจากข้อมูลในรายงานพบว่า บริษัทในรัสเซีย สี่ร้อยหก ล้านดอลลาร์ บริษัทในจีน สองร้อยห้าสิบสี่ ล้านดอลลาร์ บริษัทในสิงคโปร์ สองร้อยห้าสิบสี่ ล้านดอลลาร์ บริษัทในอินเดีย ห้าสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ บริษัทในไทย ยี่สิบแปด ล้านดอลลาร์ รายงานยังเปิดเผยว่าการนำเข้าอาวุธเหล่านี้ ครอบคลุมถึงอาวุธที่มีเทคโนโลยีแบบใช้สองทาง ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งสำหรับพลเรือนและกองทัพ รวมถึงวัสดุที่ใช้ในการผลิตอาวุธ อาวุธเหล่านี้และวัสดุในการผลิตจำนวนมาก ยังคงถูกส่งไปยังกองทัพเมียนมาอย่างไม่ขาดสาย แม้จะมีหลักฐานมากมายที่แสดงถึงความรับผิดชอบ ต่อการก่ออาชญากรรมอันโหดร้าย รายงานยังเผยด้วยว่ามีบันทึกการสั่งซื้อหรือจัดส่งไปยังกองทัพเมียนมา หรือผู้ค้าอาวุธที่ทำงานให้กองทัพมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย รายการโดยไม่ซ้ำกัน ลักษณะการค้าอาวุธที่ชัดเจน ยังถูกเน้นย้ำในรายงานว่า มากกว่า เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ของการค้าอาวุธที่เกี่ยวข้องซึ่งตรวจสอบพบ ถูกส่งตรงไปยังหน่วยงานที่ควบคุมโดยกองทัพเมียนมา เช่นกองอำนวยการจัดซื้อจัดจ้าง กองอำนวยการอุตสาหกรรมกลาโหม หรือสาขาเฉพาะของกองทัพ เช่นกองทัพอากาศเมียนมาหรือโรงเรียนฝึกพื้นฐานของกองทัพ ซึ่งหมายความว่ากองทัพเองถูกระบุเป็นผู้รับในเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการค้า ขจัดข้อสงสัยว่าใครคือผู้รับปลายทาง รายงานยังระบุว่า ความหลากหลายและปริมาณของสินค้าที่มอบให้กับกองทัพเมียนมา นับตั้งแต่รัฐประหารนั้นน่าตกใจอย่างมาก โดยกองทัพได้รับอาวุธและยุทโธปกรณ์ ตั้งแต่เครื่องบินรบ โดรน อุปกรณ์สื่อสาร ไปจนถึงชิ้นส่วนสำหรับเรือของกองทัพเรือ อย่างไรก็ตามทางด้านรัสเซียและจีนได้ออกมาตอบโต้ โดยกล่าวหาผู้รายงานพิเศษของ ยู เอ็น ว่า กล่าวหาเกินกว่าเหตุและดูหมิ่นการค้าอาวุธที่ถูกต้องตามกฎหมาย อินเดียชี้แจงว่าสัญญาซื้อขายอาวุธที่เกี่ยวข้องกับบริษัทของรัฐ ได้รับการลงนามโดยรัฐบาลชุดก่อนหน้านี้ ขณะที่แอนดรูตั้งข้อสังเกตว่า ไม่พบข้อมูลที่บ่งชี้ว่ามีบริษัทที่รัฐบาลไทยหรือสิงคโปร์เป็นเจ้าของหรือควบคุม หรือแม้แต่หน่วยงานหลักของรัฐบาลเอง ที่ได้อนุมัติการขายหรือจัดส่งอาวุธให้กองทัพเมียนมา ซึ่งดูเหมือนว่าพ่อค้าอาวุธอาจใช้ไทยและสิงคโปร์เป็นพื้นที่ในการทำธุรกิจมากกว่า